สวัสดี FC นะคะ หลังหวยออก ก็จะมาสรุปเลข ที่ให้เข้านะคะ ก็ เลขที่ให้เข้าก็มี ชุดโต๊ดเหมือนเดิมค่ะ3งวด เป็นงวดที่3นะคะ เข้า 691ค่ะ หวยออก196ใช่ไหม ก็เข้าไปนะคะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ชุดโต๊ดเนี่ยหลุดยาก ถ้าเกิดเพื่อนเก็บข้อมูลอันแรกไว้ก่อนคือชุดโต๊ดรวม แล้วก็เอาเด่น มาจับเอานะคะงวดนี้แอดให้ไปรู้สึกจะเด่นบน768หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยว แล้วก็ชุด2ตัวนะคะ9สำนักเนี่ย หลุดงวดเดียว งวดแรกก็เข้า อันนี้เข้า69ค่ะ แต่ชุดที่แอดเน้นน่ะแอดรัก67กับ79ชนกันก็จาก9สำนักชน7สำนักใน95นะคะ ก็แต้มนึงอ่ะเนาะ ก็มันออก96แล้วมันเนี่ย มาสำนัก6สำนักหลังเนี่ย6ชุดเนี่ยเข้านะคะ ถ้าใครดูชุดโต๊ดแล้วก็มาเอาเลขชนที่เด่นเนี่ยไปดึงก็คงจะได้กันเนาะอย่างที่แอดบอกอะ่ะ ก็ สรุปก็เข้าอะไรเสียดายมากเลยแอดมาเน้น เลขสรุป6ชุดเนี่ยแอดอย่างว่าเนี่ย ชอบเลขนี้ ถ้า7เป็น1ก็คงจะได้อะเนาะ รุ่นนี้แต้ม เข้าไหมเนี่ย เข้าสิเนาะ110หน่อย แต้มเข้า6พอมันออก196ก็แต้มก็เข้าไปเนาะตัวเด่นไม่เข้านะเข้าตัวรอง เพื่อนๆมี FC เขียนขอนะเราก็ลงให้เนาะ ก็เพื่อนๆก็พิจารณาดูเอาไปตัดกันเอาก็เข้าแล้วก็มาเสียดายตรงที่ว่าแอดไปเน้น สรุปล่างเนี่ย แม่แอดรัก92 96เนี่ยมันออกบนมันไปออกบนซะเห็นไหมคะเหมือนงวดที่แล้วรู้สึกว่าจะให้ออกบนลงล่างอะไรเนี่ยแอดก็ไม่ได้เก็บข้อมูลไว้เนาะไม่รู้ไปไว้ที่ไหน ก็สับอยู่เงี้ย ก็มาสรุปให้ดูว่าโอเคนะ ทางเราก็ให้เข้าเหมือนเดิม3ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็2ตัว บนนะคะ ก็ ฝาก FC กดติดตามนะคะงวดหน้าขอบอกเลยว่าให้ดูชุดโต๊ดไว้ก่อนเลยเก็บข้อมูลชุดโต๊ดไว้ก่อนเลย แล้วเอา2ตัวหรือเด่น10หน่วยหรือจะเด่นบนเนี่ยมาดึงเอานะคะ แล้วก็มาดูสรุป9สำนักเนี่ยถ้าไม่เข้า2ตัวตรงก็จะต้องติดคู่โต๊ด แอดก็ไม่ได้หยิบคู่ ข้อมูลอันเก่าเนาะเดี๋ยวจะหาข้อมูลเก่าเรียงไว้ชอบเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็สรุปว่าของเราเข้านะคะแต่เข้าตัวกลับค่ะ ชุดรองค่ะ แล้วก็ ชุดโต๊ด เป็นงวดที่3นะคะ รวมทั้งแต้ม เราเข้านะคะ110หน่วย แต้ม6ค่ะ โอเค ก็โชคดีปีใหม่นะคะ FC ทุกๆคน เจอกันคลิปหน้างวดหน้านะคะก็หวยจะออกหลังหวยออกประมาณ3วัน 3-4 วันนะแอดขอเก็บข้อมูลจากเลขดังๆเลขเด็ดแล้วเอามาจับชุดให้นะคะเพราะว่าแอดจับชอบเอามาจับโต๊ดก่อนแต่ว่าจะหลุดยากค่ะเพราะเราได้ เลขเด่นมาเนี่ยจะหลุดยาก ก็เอามาจับ ชุดโต๊ด โอเคโชคดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่วยกดติดตามเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็แอดเป็นเว็บใหม่เนาะ ก็ไม่เอาข้อมูลมาลงเยอะแบบก็ต้องมาบอกว่าเอาทางนั้นทางนี้มาจะไม่มาจารนายแบบนั้นคือจะรวมเลขมาให้เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มั่งนะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะ